สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ยังอยู่ในฉากของดาบพิฆาตอสูรอยู่ อ่า เด็กๆ น่าจะชอบเนาะ สำหรับวันนี้ที่เด็กๆจะเรียนเนี่ยจะเป็นเรื่องต่อจากคราวที่แล้วเลย ก็คือเรื่องการบวกแบบมีตัวทด แต่รอบนี้ต่างกันแค่นิดเดียวคือครูเนทจะไม่มีคำว่าหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยให้ ซึ่งตรงนี้ครูเนทไม่ห่วงแล้ว เพราะว่าเด็กๆเนี่ยน่าจะตั้งบวกกันได้แล้วใช่ไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกนะคะ วันนี้ครูเนทมากับใครเอ่ย เด็กๆน่าจะรู้จัก มากับทันจิโร่นั่นเอง อ่า เรามาดูกันที่ข้อแรกเลย โจทย์เขาให้เรามาว่า หกร้อยห้าสิบสอง บวกกับ สองร้อยแปดสิบสาม วิธีการบวกและการตั้งบวกเนี่ย เหมือนเดิมเลยเนาะ ตั้งให้ตรงหลักและบวกจากหลักหน่วยไปหลักสิบไปหลักร้อย เรามาดูกันที่หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วย สองบวกสาม ได้ ห้า เด็กๆใส่ ห้า ได้เลยเนาะ มาดูกันที่หลักสิบค่ะ หลักสิบ ห้าบวกแปด ได้ สิบสาม ข้อนี้เป็นเลขสองหลัก เพราะฉะนั้นให้ใส่ สาม และทดเลข หนึ่ง ในหลักถัดไปก็คือหลักร้อยนั่นเอง จากนั้นเวลาบวกหลักร้อยเด็กๆอย่าลืมบวกตัวทดนะคะ เราจะได้ว่า หนึ่งบวกหก ได้ เจ็ด และบวกกับอีก สอง กลายเป็น เก้า ข้อนี้จึงได้คำตอบว่า เก้าร้อยสามสิบห้า นั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อสองเลยนะคะ คราวนี้เปลี่ยนรูปเป็นอิโนสุเกะบ้างดีกว่าเนาะ โจทย์ข้อสองเขาให้เรามาว่า แปดสิบแปด บวกกับ เจ็ดร้อยเก้า อ่า ข้อนี้มีอะไรแปลกๆไปนิดนึง เวลาตั้งบวกให้ตั้งให้ตรงหลักเหมือนเดิมเลย แต่ข้อนี้ตัวตั้งมีแค่สองหลัก หลักไหนที่ไม่มีเอ่ย ไม่มีหลักร้อยถูกต้องค่ะ ข้อนี้จะมีแค่หลักหน่วยกับหลักสิบ เวลาใส่ก็ใส่แค่หลักหน่วยกับหลักสิบ หลักร้อยก็ไม่ต้องใส่ แต่ตัวบวกเนี่ย มีครบทุกหลักก็ใส่ให้ครบทุกหลักเลยใช่ไหมคะ อ่ะ เวลาบวกให้เด็กๆเริ่มบวกจากหลักหน่วยไปหลักสิบแล้วค่อยไปบวกหลักร้อย เรามาดูกันที่หลักหน่วยนะคะ แปดบวกเก้าได้ สิบเจ็ด ข้อนี้เป็นเลขสองหลักให้เราใส่ เจ็ด และทดด้วยเลข หนึ่ง ในหลักถัดไปก็คือหลักสิบนั่นเอง ทีนี้เวลาบวกหลักสิบ เด็กๆอย่าลืมบวกตัวทดนะคะ เรามาดูกันที่หลักสิบค่ะ เราจะได้ว่า แปด บวกตัวทด หนึ่ง กลายเป็น เก้า และบวกกับ ศูนย์ ก็ยังเป็น เก้า อยู่ดี อ่า ทีนี้มาดูที่หลักร้อยค่ะ หลักร้อยตัวตั้งไม่มี มีแต่ตัวบวกก็คือเลข เจ็ด เพราะฉะนั้นข้อนี้เราสามารถดึง เจ็ด ลงมาได้เลย ข้อสองจึงได้คำตอบว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้ง่ายเหมือนเดิมเลยใช่ไหมคะ อ่า วิธีการคิดเหมือนเดิมเลยเนาะ ทั้งการใส่ตัวเลขให้ตรงหลักและการบวกจากหลังไปหน้า หรือบวกจากหลักหน่วยไปหลักสิบไปหลักร้อยนั่นเอง เด็กๆเหมือนเดิมนะ อย่าลืมบวกตัวทด เดี๋ยวคุณเนทเนี่ยจะทิ้งแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำหนึ่งหน้า แค่หน้าเดียว อย่าลืมทำนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย